กูหมาไฮโซ มึงก็แค่หมาซอย ข้างนอกร้อนแต่กูหนาว มึงไม่มีวันรู้หรอกความสบายของเอาผาด มึงยังอยู่แถวอโศกติดไฟแดงสามชั่วโมง รถติดขนาดนี้ชาตินี้จะถึงไหม กูไปได้แต่มึงก็ติดอยู่อย่างนั้นเหมือนคุกหน้ามึงเหมือนส้มตำโดนตำในครกมาหรือไง ตาจมูกปากช้ำหมดไปชนรถมาหรือเปล่า ส่วนกูขอนอนเอนพักหน่อย หน้ากูก็ธรรมชาติแล้วทำไมหน้ามึงเป็นงั้น ปวดฉี่หรือไง <laughs> ฉี่ใส่เบาะรถแบบนั้นโดนด่าแน่นอน วันนี้กูกินโอมากาเสะ hashtag daily hashtag flex แท็กแบบนี้หมาซอยอย่างมึงไม่มีวันได้ใช้ หมูปิ้งคืออาหารประจำตัวก็ไปกินหมูปิ้งไปเถอะ แท็กเพิ่มด้วย hashtag อวดรวย hashtag รถเจ้าของโอมากาเสะเหรอ กินอาหารหมาแล้วถ่ายรูปจัดฉากกูแท็ก hashtag ใช้ชีวิตวันนี้ hashtag rider delivery นี่แหละ ฟ้าผ่าลงมา ฟ้ารั่วแล้วเปียกยันกางเกงใน รถเป็นเรือแล้ว ช่วยหมาด้วยย่ะ ไม่ได้ร้องแค่ฝนตกใส่หน้า